สำเนาหนังสือมอบอำนาจฉบับนี้ ไอ้โจรถ่อยแม่งคัดถ่ายมาจาก คดีเลขที่ 1811/2549 ที่ธนาคารกรุงไทยมอบอำนาจให้ตัวแทน ฟ้องคดีต่อลูกหนี้ แล้วแม่งเอามาใช้ เป็นหลักฐานว่าธนาคารกรุงไทยมอบอำนาจให้แม่งขอรับชำระหนี้ในคดีหมายเลขแดงที่ 10099/2550 ที่มีกูเป็นลูกหนี้ธนาคารกรุงไทย โดยแม่งส่งให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ในวันที่ 8 กค 54 แล้วเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็รับเอาไว้ ใช้เป็นหลักฐานว่าธนาคารกรุงไทยมอบอำนาจให้ไอ้โจรถ่อยตัวนี้ขอรับชำระหนี้แทน แล้ว ทั้งที่กฎหมายห้ามไว้เพราะกฎหมายบอกว่า ใบมอบอำนาจนั้นต้องเป็นใบมอบอำนาจที่ ไม่ใช่ถ่ายสำเนาและเป็นมอบอำนาจ เฉพาะคดีใดคดีหนึ่งเท่านั้น ความชั่วร้ายในกระบวนการยุติธรรม ในกระทรวงยุติธรรมกรมคดีไอสัตว์ไอจังไร